สำหรับคนที่ดูคลิปการฝึกก่อนหน้านี้ไปแล้ว จะเข้าใจทักษะในการโจมตีและการตั้งรับเบื้องต้นนะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนเชิงการต่อสู้และการชิงจังหวะเพื่อความได้เปรียบให้ทุกท่านได้ดูกันแบบชัดๆนะฮะ มันคือการฝึกเชิงและพัฒนาการโจมตีตั้งรับและสวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อเอาไว้ใช้ในการต่อสู้จริงนั่นเองนะครับผม เชิงที่จะสอนนี้ใช้ได้กับทุกอาวุธเลย โอเคครับ อย่างแรกเลยก็คือ การออกแบบการโจมตีให้อิสระได้ตามใจชอบเลยนะครับไร่รำกระบวนท่าให้พลิ้วไหว โดยการกดปุ่มโจมตีต่างๆ ที่เราได้ฝึกฝนมาได้ตามใจต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบ 1 จังหวะ หรือ 2 จังหวะ เราก็สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับ รวมไปถึงการเตะ การต่อยหรือไม่ก็การสกัดจังหวะคู่ต่อสู้นะฮะท่านผู้ชม หรือจะต่อด้วยท่า Heavy Attack ก็ได้นะครับ ท่านี้เอาไว้ใช้จัดการศัตรูได้เกือบ 100%เลยนะครับ ลองไปฝึกให้คุ้นมือดูนะ การฝึกต่อมาจะเป็นการกะระยะการโจมตีแบบเหวี่ยงอาวุธนั่นเองนะครับ ซึ่งการเหวี่ยงอาวุธนั้น เราไม่ต้องไปยืนให้ตรงตัวศัตรูก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของอาวุธที่เราใช้โจมตีได้เหวี่ยงไปโดนตัวศัตรูนะฮะ ก็จะทำให้ศัตรูบาดเจ็บได้นั่นเองนะ แน่นอนว่าระยะการโจมตีก็ขึ้นอยู่กับขนาดและความยาวของอาวุธที่เราใช้นะครับ ข้อสำคัญในการโจมตีคือ ฝึกหันเมาส์ให้อาวุธของเรามันฟาดฟันไปโดนเป้าหมายบ่อยๆนะครับ จะทำให้เราคุ้นมือแล้วเอาไปใช้ในการต่อสู้จริงได้นั่นเองนะครับผม มาในเรื่องการฝึกหันเมาส์นะครับก็ง่ายๆนะ แค่โฟกัสเป้าหมายแล้วก็หันเมาส์ให้กว้างๆนะครับ จะทำให้เราฟาดฟันและโจมตีได้เป็นวงกว้างนะฮะ ฝึกบ่อยๆให้คุ้นมือนะครับ นี่คือข้อได้เปรียบของการฝึกหันเมาส์นะ เป็นไงศัตรูล้มเป็นหน้ากองเลย โอเค การฝึกต่อมาก็คือ การทำความเข้าใจในการสกัดจังหวะการโจมตีของศัตรูให้คุ้นมือเรานั่นเองนะครับผม ง่ายๆครับ เพียงแค่วิ่งประชิดเข้าตัวศัตรูแล้วกด R ต่อยไปที่หน้าเมื่อศัตรูโจมตีมานั่นเองนะ ข้อได้เปรียบสำหรับการใช้ท่าสกัดการโจมตีด้วยการต่อยสำเร็จคือ จะทำให้เราไม่บาดเจ็บจากการโจมตีและยังสามารถทำให้เรามีจังหวะในการโต้กลับได้อีกด้วยนะครับผม นี่คือการสกัดจังหวะในขณะที่เราโดนโจมตีนะฮะ ขอเพียงแค่ต่อยให้โดนนะฮะก็จะสามารถสกัดการโจมตีและสวนกลับได้นั่นเองนะครับผม ต่อมาจะเป็นการทำลายการ์ดศัตรูเพื่อสร้างช่องโหว่และโอกาสในการโจมตีนะครับ คลิปที่แล้วก็สอนไปแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้มีคู่ซ้อมทำให้ทุกคนเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ กด F ถีบแล้วก็ฟันต่อเนื่องได้เลยนะครับ นี่คือการสร้างช่องโหว่และโอกาสในการโจมตีนะฮะ F ถีบแล้วก็ฟันต่อเนื่องครับ เป็นไง ง่ายไหม ไม่ควรถีบในตอนที่ศัตรูโจมตีมานะ เพราะจะทำให้เราได้รับ damage ไปเต็มๆเลยนะครับ เราจะต้องอ่านจังหวะในการโจมตีของศัตรูให้ออก เพราะการถีบทำลายการ์ดจะใช้ได้ผลในตอนที่ศัตรูตั้งการ์ดและไม่ได้โจมตีมาหาเรานั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำทุกอย่างที่เราฝึกมาใช้ในการต่อสู้จริง ถ้าเราอยากจะหาจุดได้เปรียบ แนะนำให้เราชิงจังหวะศัตรูโดยไม่วู่วาม และใช้กระบวนท่าต่อสู้อย่างมีสติที่สุด ที่สำคัญคือเราต้องกล้าออกอาวุธ กล้าแลก กล้าที่จะโจมตี และเมื่อศัตรูโจมตีมา เราเลือกได้ว่าเราจะหลบหลีก ตั้งรับ หรือจะวิ่งประชิดตัวเพื่อสกัดจังหวะและสวนกลับนะท่านผู้ชมฮะ นี่เลย อันนี้มัน Heavy Attack มานะฮะ ผมก็เลย Heavy Attack กลับไปครับโหจิ้มโดนตัวตรงๆฮะ จุกแน่นอนแล้วก็ฟันอีกทีเดียวตายครับสงองดองขี้ฮะ ไปเกิดใหม่ และเสน่ห์ในเกมนี้ที่ผมชอบมากก็คือ ไม่ว่าอาวุธจะสั้นหรือยาวก็สามารถสู้กันได้นะครับ แม้ต่อให้อาวุธศัตรูจะยาวและได้เปรียบในเรื่องระยะการโจมตีมากกว่าเรา แต่ถ้าเราใช้เชิงในการต่อสู้ที่ฝึกฝนมา ก็จะทำให้เรายืนต่อกรสู้กับอาวุธยาวได้อย่างสูสีนะฮะ อยู่ที่ว่าใครจะชิงจังหวะได้ก่อนนั่นเอง และในตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมพยายามเข้าประชิดตัวและสกัดจังหวะโจมตีเห็นไหมแต่ก็มีพลาดนะฮะท่านผู้ชมฮะ มันขว้างอาวุธมาผมก็เลยขว้างกลับนะครับ หยิบอาวุธมันขึ้นมาแล้วก็ ขว้างอีกรอบนึงแต่เล็งไม่แม่นนะครับ ตอนนี้ต้องใช้ไหวพริบนะฮะ เอาค้อนมาครับท่านผู้ชมฮะ ฟาดเข้าไปบังได้แล้วก็แทงครับสะง่องดองขี้ฮะท่านผู้ชมฮะตายฮะ รอบนี้มันใช้หอกโล่นะครับ จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่โคตรขี้โกงและได้เปรียบจัดๆเลยครับ แต่เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าอาวุธในเกมนี้นะฮะ ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวก็สู้กันได้ทั้งนั้นนะครับ วัดที่เชิงและการชิงจังหวะล้วนๆนะฮะ นี่ครับ เนื่องจากอาวุธมันยาวมากนะฮะ และยังเสือกมีโล่ใหญ่อีก ผมเลยพยายามเข้าไปชิดตัวแล้วก็สกัดจังหวะการโจมตีนะฮะ แต่ก็โดนสวนคืนมานะครับ เลือดแทบจะหมดตัวตายอยู่แล้ว เลยต้องเปลี่ยนแผน Heavy Attack ตบหน้าเมะตายห่านะผู้ชมฮะ เรียบร้อย เชิงเหล่านี้นะฮะ สามารถใช้ได้กับทุกอาวุธเลย อยู่ที่การฝึกฝนนะ ลองเอาไปใช้ให้คุ้นมือกันได้นะครับ วรยุทธ์ใต้หล้า ตัดสินแพ้ชนะวัดที่ความเร็วและการชิงจังหวะนะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันในสนามรบ Chivalry 2 จุบุจุบุ